รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดโครงการเสริมศักยภาพจีนพื้นฐาน
โครงการภาษาจีนเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน จัดโดยสถาบันภาษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ระหว่างวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาจีน ให้กับอาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาของราชมงคลพระนคร โดยได้รับเกียรติจากดอกเตอร์ณัฐวรพล รัชสิริวัชรบุญ อธิการบดี เป็นประธานในพิธีเปิด ณ อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศร์ ในปัจจุบันราชมงคลพระนคร ขับเคลื่อนและพัฒนามาตรฐานการศึกษา สู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับสากล โดยยกระดับการจัดการศึกษา เปิดหลักสูตรในระดับนานาชาติ ซึ่งมีนักศึกษาต่างชาติ โดยเฉพาะนักศึกษาชาวจีนเข้ามาศึกษาต่อในหลักสูตรต่างๆ ดังนั้นทักษะการสื่อสารภาษาจีนขั้นพื้นฐาน เช่น การทักทาย การแนะนำตัว และให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่นักศึกษาชาวจีน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ในการจัดโครงการภาษาจีนเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีอาจารย์ปริวัตินาครักษา อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาไทยประยุกต์ เป็นวิทยากรในการอบรม เรื่องอักษรพินอิน ระบบตัวเลขจีน การต่อรองราคาและโปรโมชั่น รวมถึงการถามทางและการบอกทาง นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน